นี่ เรียงออกเลย มื้อนี้ปลากินบ่ดี มื้อนี้สงสัยมันหนาวโพดบ่ รถตรากิน เห็นว่าน้ำแข็งจนจับ หูจนเป็นน้ำแข็ง หนาวบ่หนาวละ -19 อยู่เดี๋ยวนี้ เบิ่งน้ำแข็งจับ จับใส่เอ็น ลางมื้อก็ได้หลาย ลางมื้อก็ได้น้อย สไลด์งาม เบิ่งทิวทัศน์ โอ้ มีกระตูบน้อยครับ ตึกแต้ม โอ้ ตกอยู่พู้น ไกลๆ พู้น ซูมมาอีกหน่อยนึง อาจสิบ่เห็นคัก ไกลโพด อันนี้มันแคมป์ของเฮา